โอ้ ไอ้ข่าวนี่ อะไรเนี่ย พาผัวไปดูดวง กลับไปกลับมาแม่หมอได้กับผัวตัวเอง โอ้ตายละ เออ ไม่ได้ละ เราต้องโทรหาเพื่อนละ มันมีอยู่คนหนึ่งชอบพาสามีไปดูดวงตลอดเลย ต้องระวังนิดนึงละ ฮัลโหล เออ ได้ยินใช่ไหม เออ ไม่ใช่อะไร พอดีว่าเมื่อกี้ฉันเห็น เอ่อวิดีโอเนาะที่รายการโหนกระแสอะมันมาออกรายการไง เออ มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะที่เขาพาสามีไปดูดวงแล้วกลับไปกลับมาไม่รู้พลัดหลงยังไง แล้วผัวตัวเองก็คือได้กับหมอดู เออ ก็คือหมอดูเป็นผู้หญิงไงได้ได้ข่าวได้ดูข่าวบ้างไหมล่ะ หมอดูเป็นผู้หญิง แล้วก็คนที่นั่นก็คือผู้หญิงเนี่ยพาผัวตัวเองเนี่ยไปดูดวง แล้วทำไปทำมาพลัดหูพลัดอะไรยังไงไม่รู้ แต่กลายเป็นว่า ผัวตัวเองได้กับแม่หมอคนนั้นน่ะ ซึ่งแม่หมอคนนั้นก็แบบอายุก็เยอะแล้วนะ เออ ฉันก็เป็นห่วงแกไงถึงได้โทรมา <laughs> เพราะว่าแกชอบพาผัวชอบพาสามีเธอไปดูดวงไม่ใช่เหรอ อืม ฉันก็เป็นห่วงว่าเออจะไปดูก็ ยังไงก็ดูให้มันดีๆ นี่ขนาดเขาดูดีแล้วนะเว้ย ก็ยังมีข่าวออกมาโหแบบก็น่าเห็นใจอยู่นะ คือสังคมสมัยนี้คือพอได้เห็นข่าวแล้วก็แบบ โอ้ย ชีวิตเนาะ แต่ก็ทำยังไงได้เนาะ เออ มันก็อาจจะ ถ้าพูดในหลักของนั่นก็คืออาจจะเป็นวิบากกรรมอะไรนะ คือไม่อยากจะไปคิดเรื่องของเขาเนาะ แต่ว่าฉันอะพอเห็นข่าวฉันนึกถึงแกเป็นคนแรกเลย เพราะแกชอบพาสามีไปดูดวง ทีนี้ฉันก็เลยเตือนแกเอาไว้ว่าทำยังไงก็ได้อย่าประมาทในตัวเอง ทางที่ดีไม่ต้องไปดูก็ได้ดวงอะ อ้าว ก็ชีวิตของเราอ่ะ เธอเคยได้ยินคำของเอ่อท่านอับราฮัมลินคอล์นไหมล่ะ เขาบอกว่าการทำนายอนาคตของเราคือสร้างมันขึ้นมาเอง เออ เธอจะไปดูทำไมหมอดู เราก็สร้างขึ้นมาสิ เราอยากให้ชีวิตเราเป็นแบบไหน เราก็สร้างมันขึ้นมาแบบนั้นเลย อืม ก็ชีวิตของเบลล่า เบลล่าก็สร้าง เสกเนรมิตชีวิตของตัวเองขึ้นมาเลย นี่แหละเบลล่าถึงได้ทำหนังสือขึ้นมาไง อืม ก็อ่านทุกวันแหละหนังสือปลุกพลังเนรมิตเขียนคาถาเสกด้วยวาจาก็ตั้งใจจะให้มันเป็นหนังสือคู่มือสำหรับใครบางคนที่อยากเปลี่ยนชีวิตอ่ะ อืม นั่นแหละ จริงๆแล้วโอเค การดูดวงก็ไม่ได้ไปห้าม แต่ว่าดูแล้วถ้าเขาบอกว่ารวยแต่คุณไม่ทำอะไรเลย มันก็เป็นไปได้เหรอที่มันจะรวยอ่ะ เออ ไม่ทำอะไรเลย เออ จะรวย มันมันมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเงินมันจะหล่นกองอยู่หน้าบ้านนะ คือเราจะต้องลงมือทำแต่เขาจะมาให้ใน อ่าเขาเรียกอะไรปัญญาให้เราได้เกิดไอเดียทำนู่นทำนี่ออกมา มันจะถึงต่อยอดเป็นเม็ดเงินได้ นั่นแหละ คุณถึงจะรวยได้ไม่ใช่อยู่ๆแบบเขาบอกจะรวยเนี่ยโอ้โหหนึ่งร้อยล้านนู่นนี่นั่นแล้วเงินมันจะหล่นลงมาให้หน้าบ้านเลยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดนั่นก็คือสร้างมันขึ้นมาเอง ทุกคนก็มีพลังในตัวเองทั้งนั้นแหละ เออ ฉันเข้าใจ เออ เออ ฉันก็เห็นใจเธอไง เพราะว่าเธอชอบไปดูดวงตลอดเลย เมื่อก่อนสมัยก่อนฉันก็เป็นปีหนึ่งฉันต้องดูครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้คือตั้งแต่ฉันตื่นรู้ในเรื่องของพลังในตัวเอง
Wow.
ฉันไม่เคยแทบจะไม่เคยไปดูดวงอีกเลยอ่ะ อืม ช่างมัน ฉันคิดว่าผลมันเกิดขึ้นจากเหตุที่ฉันทำ เพราะฉะนั้นฉันทำเหตุแบบไหนฉันย่อมได้รับผลแบบนั้น ฉันเชื่อในตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ฉันก็อยากให้ให้เธอแล้วก็ทุกคนอ่ะได้เชื่อไง อืม เราต้องรักศรัทธาในตัวเอง เออเขาเรียกว่าเอ่อเบลล่าเนี่ยให้ให้คำฉายาว่ามูเตลูบูชาตัวเอง ถ้าเรารักศรัทธาในตัวเองอ่ะ เราสามารถที่จะสร้างหรือว่าเนรมิตสิ่งที่คนอื่นคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่เราสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ ด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองนี่แหละ อืม ยินดีเพื่อนยินดี ถ้าเกิดยังไงก็มาที่บ้านละกัน อืม ก็เดี๋ยวฉันจะชี้แนะแนวทางในการสร้างหรือว่าเนรมิตชีวิตใหม่ขึ้นมานะ โดยที่ว่าเธออาจจะไม่ต้องพึ่งหมอดูอีกต่อไปก็ได้ เธอมาที่บ้านยินดีต้อนรับเสมอจ้า รักเช่นกัน โอเค งั้นเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนเนาะ อืม เดี๋ยวจะว่าจะโทรไปหาเพื่อนอีกคนนึง เนี่ยก็ไม่แพ้จากเธอเหมือนกัน แต่เธอมาอันดับหนึ่ง อืมอืมโอเค bye bye จุ๊บจุ๊บ รักจากการดูดวงหรือว่ากับการที่เราสร้างมันขึ้นมาเอง คุณคิดว่าอันไหนมันจะมีความเป็นไปได้มากกว่ากันคะ คอมเมนต์มาที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะ